สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับ มื้อนี้เปิดวัวบรามันแดง นะครับวัวงามนะครับบอกค่อยๆนะครับ วัวงามครับพี่น้องครับวัวงามนะครับบรามันแดงนะครับใบหูโบ๊ทเครื่องโบ๊ทใบหูไม่โบ๊ทโทษหลายๆครับพี่น้องครับใบหูไม่โบ๊ทนะครับ เป็นวัวเครื่องโบ๊ทนะครับ ลำตัวยาวกล้ามเนื้อดีนะครับแต่ว่าถ่ายเพิ่นบ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อบอกกันตามตรงนะครับ ขายตามคุณภาพขายตามเกรดนะครับฟังราคากันเอานะครับพี่น้องครับ ใช้ได้สีแดงดีนะครับข้อด่างหน่อยนึงนะครับตามกรรมพันธุ์สำนีเบิร์นด่างเนาะพี่น้องนะครับกกหางไงนะครับจิ้มดำนะครับเครื่องโบ๊ทนั่นเองนะครับลำตัวยาวกล้ามเนื้อดีนะครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อดีนะครับสาวท้องแรกนะครับสาวท้องแรกบ่มีขาทกบ่มีขาถอนนะครับ ส่วนสูง140มีบวกนะครับ140มีบวกนะครับสวยจริงสวยจังนะครับตัวนี้ผสมผ่านรอบแล้วนะครับผสมตัวไหนมาดูกันนะครับ ผสมกับมิสเตอร์ VL โลโจนะครับ วิสกี้ 6/112 นะครับพี่น้องครับนี่ไง ของวิไลฟาร์มนะครับ ผสมเมื่อวันที่4สิงหาพ.ศ. 63ครับพี่น้องครับ นี่มีใบมีหลอด เก็บไว้อย่างดีอย่ามันหลุดนะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดนะครับ ผสมโดยคุณหมอตุนะครับคุณหมอตุ มีใบมีหลอด เป็นเจ้าโลโจ้นะครับ นะครับตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ0644867066ครับ0644867066ช้าๆนะครับช้าๆจดให้ทัน0644867066บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลละ15 บาท นะครับกิโลละ15 บาทนะครับสวยจริงสวยจังนะครับไม่มีย้อมสีไม่มีย้อมแมวนะครับ ไม่รับประกันท้องแต่ว่าผ่านรอบแล้วนะครับ <laughs> งามครับพี่น้องครับสีดีสีจัดจ้านนะครับสีจัดจ้านพ่อเห็ดแม่บอกพ่อเห็ดแม่พันธุ์สาย breeder ต้องฝ้าวเบิ้งครับพี่น้องครับ สาย breeder ต้องฝ้าวเบิ้งนะครับมาลูกมา แม่นางงามมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วครับ สวยจริงสวยจังไม่ติงนางครับ ปาติโต งัวงามเขตบุรีรัมย์ก็มีตัวนี่ นะครับสีเต่านมหัวนมไม้ๆอยู่ครับพี่น้องครับหัวนมไม้ๆอยู่นะครับ ถ่ายเป็นบ่เต็มปานใดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บอกตามความเป็นจริงบอกตามภาพนะครับบอกบรรยายตามความเป็นจริงนะครับบ่ตัวกันนะครับนาเชิดดีเอ้า เชื่องเป็นตาหนายครับ เด็กน้อยเลี้ยงได้ผู้ใหญ่เลี้ยงดีนะครับ ผู้แสผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้วเลี้ยงได้หมดนะครับตัวนี้สวยจริงสวยจัง บ่มีตั๋วบ่มีต้มบ่มีย้อมหมูบ่มีย้อมหมาบ่มีย้อมแมวนะครับสวยจริงสวยจังเปิดราคาใต้คลิปโทรมาได้ครับ0644867066ลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวเด่นเรื่องลำตัวนะครับเด่นเรื่อง เม็ดสีนะครับ เอาไปดูแลเอาไปเบิ้งแย่งครับ ช่วงนี้เปิดตัวงามๆให้พี่น้องรับชมเลยนะครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะ ครับตัวนี้เปิดราคาเบาๆเบาจริงเบาจังเอาไปเลี้ยงได้นะครับ โรโจ 6/112 ผสมเมื่อ4 สิงหา 63นะครับกำหนดคลอด19 พฤษภาคม 64นะครับ จากประเทศ USA นะครับสวยงามนะครับ งามบ่ นะครับงามโตมากครับบ่งามผ่านได้นะครับไม่บังคับไม่ย้อมแมว ไม่บังคับให้ซื้อนะครับ ถือตาค่อยโทรมา 0644867066นายต้นกล้าบริการรับส่งทั่วประเทศไทยครับ บ่ต้องย่านตั๋วบ่ต้องย่านต้มเช็คประวัติการโอนเช็คประวัติการส่งได้ นะครับทางช่อง YouTube นี่ละนะครับโอนมาก่อนนะครับโอนมาก่อนขึ้นราคาครึ่งราคานะครับไปส่งหอดบ้านหอดที่หอดคอกนะครับ ผู้ลงคนว่าอย่าเว้ายาวหลายคือบ่เปิดราคาเนี่ยนะครับราคาเมืองเกิงอยู่ข้างล่างเด้อเปิดเบิ่งครับ ราคาเมืองเกิงอยู่ข้างล่างเลยครับ ราคาสวยๆวัวสวยๆนะครับ ตอนนี้สูง140มีบวกนะครับหน้า45นะครับโดยประมาณนะครับมีลึง งามๆนะครับวัวไทยไม่มีลึงตอนนี้วัวผสมบามันนะครับ หูดีเขางามนะครับ โอนยัง ทำไม
อ้าวก็บ่รู้เนาะ
นะครับสวยจริงสวยจังนะครับ เอาสนใจโทรมาสอบถามนายต้นกล้าส่งฮอดหมองฮอดที่นะครับพี่น้องครับ บริการในรูปแบบเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานนะครับ สวยจริงสวยจังกินหญ้าเก่งเก่งครับพี่น้องครับมีหญ้าให้กินกินหมดนะครับ เปลี่ยนโตซะบ่ <laughs> เอาฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่น้องซอย กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะครับต่อไปหน้านี้อาจจะมีตัวงามก็ได้นะครับหรืออยากได้มั่วสากมั่วโค้งนะครับมั่วหมันเอาไปเฮ็ดเนื้อเด้ออย่าเข้าใจผิดครับมั่วสากมั่วโค้งหรือมั่วขุนนะครับโทรได้ครับ0644867066นะครับช่องนี้เป็นช่องเป็นกันเองนะครับเว้าง่ายเว้านัวหัวม่วนอย่าซีเรียสเด้อพี่น้องงดดราม่านะครับ ช่องนี่ละช่องอีสานบ้านเฮานะครับนายต้นกล้านี่ละวิถีชีวิตบ้านเฮาเนี่ยแหละครับเว้านัวหัวม่วนเว้าเข้าใจกันง่ายๆนะครับห้ามดราม่างดดราม่านะครับขอบพระคุณ FC ที่ติดตามมาตลอดนะครับขอบพระคุณ FC ใหม่ FC เก่านะครับ งามพอสมควรครับ สนใจโทรมาสอบถามเบอร์เก้านั่นแหละ 0644867066 บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ